สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาย่าที่ร้าน Sun Auto อีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องรัฐที่ Sun Auto Center ค่ะ
วันนี้ยาย่าพาดูรถมิตซูสายประหยัดนะคะ รวมมิตร Attrage เลย
ใช่แล้วนะคะ เป็นอีโคคาร์ที่ราคาน่ารักแต่ว่าภายในกว้างมากๆเลย จะมีคันไหนกันบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ พบกับคันนี้เลยค่ะมิตซูบิชิ Attrage โฉม Dynamic Shield หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งแค่ สี่หมื่น กว่าค่ะ
มาพร้อมกับราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดแค่เดือนละ สี่พัน ค่ะ
น้องคันนี้มิตซู Attrage โฉม Minor Change หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งแค่ หกหมื่น เองค่ะ น้องเป็นสีดำนะคะ
ราคาน้องอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดแค่ สี่พัน ค่ะ
ไปดูอีกคันนึงเลยค่ะ
และน้องคันนี้ค่ะ Mitsubishi Attrage โฉม Dynamic Shield ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ค่ะ
มากับราคาที่สุดปี๊ดเลยนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท แถมยังได้ยางใหม่อีกจ้า
และน้องคันนี้ค่ะ น้อง Mitsubishi Attrage Dynamic Shield หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
มาพบกับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญาเลย ได้ฟรีดาวน์ด้วย แถมยังได้ล้อใหม่ยางใหม่อีกจ้า
Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เป็นโฉม Dynamic Shield แล้วนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
มากับในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน บาท ตลอดอายุสัญญาเลย ได้ฟรีดาวน์ด้วย ค่าจัดไม่เอาเข้าโอนไม่ต้องภาษีพรบต่อให้ค่ะ แถมยังได้โปรยางใหม่ล้อใหม่อีกค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากได้รถอีโคคาร์สายประหยัดต้องมาที่ซันออโต้
ใช่แล้วนะคะ เล็กๆ น่ารักน่าใช้พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างมาก พี่ๆท่านไหนสนใจ อย่าลืมคิดถึง Sun Auto Center ได้เลยค่ะ
คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับต้องที่ซันออโต้เลยค่ะ บ๊ายบาย